ปลาช่อนนึ่งสมุนไพรแซ่บๆครับน้ำเข้มข้นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆ เรียบร้อยครับ มาทุกคน มาลูกมา
กินด้วย
โอ้โหดูดิ
วันนี้ขอกินด้วย
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินป๋าชิมดูก่อน
ให้หนูชิมให้
หนึ่ง นึ่งปลา
น่ากินมา
นี่น้ำจิ้มเด็ดๆเลย
ก อร่อยไหม อร่อยไหม แล้วหนูได้กินอะไร ไม่เอาไม่ค่ะ
อร่อยไม่คาวเลย
ไม่มีผัก
เดี๋ยวให้มา แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่เอา
สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มีเมนูครับว่าสิเฮ็ด นึ่งปลาช่อนสมุนไพรครับผม ก็ได้ปลาคอมาตัวหนึ่งครับปลาคอหน้า มาทำความสะอาดเดี๋ยวครับผมล้างเกลือให้สะอาดเรียบร้อยครับมันจังบ่คาวครับ ใส่น้ำจักล้างจัก 2-3 น้ำนี่ครับผม มันจังบ่คาวเนาะกับ ปลาคอหน้านี่มันมีเมือกหลายครับต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยจักหน่อยแต่เอาเกลือมาถูน้ำครับมันจังบ่คาวผักที่เฮาเตรียมที่ใส่เป็นเครื่อง หนึ่งนะครับจะมีตะไคร้ มีรากผักชี นี่แหละครับตามนี้เลยหอมแดง กระเทียมครับ หั่นให้ร้อยแล้วก็จะมาปั่นครับผมมันจังละเอียด ใส่เครื่องปั่นเอาครับ ปั่นเอาพอหยาบๆนะครับบ่ต้องให้ละเอียดหลายมันจะได้หอมๆเข้าเนื้อเข้าหนังครับผม แซ่บๆครับตำเอาก็ได้อยู่แต่ผมบ่อยากตำครับแบบนี้ง่ายกว่า ก็มาปรุงรสครับใส่รสดีใส่ชูรสแบบบ้านๆเฮาเลยนะครับผมแล้วก็มาคนเข้ากันคลุกเคล้าเข้ากันครับ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังครับผม ว่ารู้สึกว่าชามนี่มันสิน้อยเกินไปแล้วนะ ต้องเปลี่ยนมาใส่กะละมังเลย หมักเครื่องให้เข้ากันแล้วครับเราก็จะทิ้งไว้สัก10 นาทีครับเพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อปลาครับจังจะได้แซ่บๆนัวๆครับผม ถ้าไผมักแบบใดก็ปรุงเอาเลยนะครับใส่น้ำตาลจักหน่อยตัดน้ำตาลจักหน่อยจังแซ่บครับ หมักคลุกเข้ากันแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิเอาขึ้นมานึ่งเลยครับ นึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเตรียมเฮ็ดน้ำจิ้มครับบาดนี้ น้ำจิ้มก็สิใส่พริกใส่ กระเทียมใส่รากผักชีนี่แหละครับใส่ต้นหอม แล้วก็สิเอามาปั่นนะครับผม ปั่นให้ละเอียดละเอียดละเอียดเลย เราสิเฮ็ดแจ่วบักนาวครับมื้อนี้ ใส่บักนาวแทน จั่งแซ่บจั่งหอมครับ พอปั่นพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้วเราก็สิ ตักใส่ถ้วยเลยครับ แล้วก็สิมาเตรียมบักนาว บักนาวนี่ใส่จัก2หน่วยพอดีเลยเพราะว่าบักนาวอันนี้ก็สุดยอดเลยครับบักนาวอันนี้ บ่มีเม็ดเลยแหม น้ำหลายคักเขาเอิ้นบักนาวแป้นนะครับ ลูกละ5 บาท คุ้มอยู่ เนื้อหลายๆ น้ำก็หลายครับ แต่ว่าเม็ดบ่มีเลยแหมสุดยอดคักอีหลี ไผมักส้มมักเปรี้ยวก็ใส่ตามใจชอบเลยเด้อครับ แจ่วนี่บ่ต้อง เอาหยังมากมายครับเฮามักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเลยครับ สูตรบ่ตายตัวครับ สูตรไผสูตรมันเลย แซ่บๆคือเก่าครับผม ปรุงรสด้วย ชูรสน้ำปลานี่แหละครับ ตัดน้ำตาลจักหน่อยจั่งแซ่บ ถ้าเฮาอยากให้มีน้ำก็เฮาก็เอาน้ำต้มนะครับใส่จักหน่อย เพราะว่า อันนี้ครับผมบ่ใส่น้ำปลาหลายนะ เอาน้ำเติมจักหน่อยเลยก็จั่งคนเข้ากันนี่ก็แซ่บคือเก่าครับ สูตรบ้านๆเฮาเลยครับบ่ต้อง เฮ็ดหยังหลายแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยสุดยอดอยู่แล้วครับ ปลาเฮาก็เริ่มจะได้ที่แล้วครับผม เริ่มเปื่อยเริ่มหอมแล้ว เปิดฝาออกมาหอมหุยหุยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ชิมเบิ่งน้ำจิ้มก็นัวนัวครับแซ่บคักปานหยัง ผ่านผ่านครับ เรียบร้อยแล้วครับ น่ากินไหมล่ะ นึ่งปลาค่อแซ่บๆพี่น้อง เรียบร้อยครับ มาทุกคน มาลูกมา
กินด้วย
โอ้โหดูดิ
วันนี้ขอกินด้วย
เดี๋ยวให้กินนะกินฝาชิมดูก่อน
ให้หนูชิมให้
หนึ่ง นึ่งปลา
น่ากินมา
นี่น้ำจิ้มเด็ดๆเลย
ก เอ๊ะ อร่อยไหม อร่อยไหม แล้วหนูได้กินอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่ค่ะ
อร่อยไม่คาวเลย
ไม่มีผัก
เดี๋ยวให้มา หนึ่งปลาช่อนหน้าครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเลย ก้าง สุดยอดครับ